สวัสดีค่ะ พบกับยายและน้องไอกันอีกเช่นเช่นเคยนะคะในช่อง Active Kid Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาแข่งกินแมลงสะดิ้งกันนะคะ น้องไอกินเป็นหรือเปล่า
ตีกินเป็นหรือเปล่านายกินเป็นครับ
อีก็กินเป็นแล้วเพื่อนๆล่ะกินเป็นไหม
อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมา battle กันนะคะ มาแข่งกินแมลงกัน มาดูซิว่าพี่กับน้องใครจะกินหมดก่อนกันนะ อ่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ้าวหนึ่งสองสามเริ่มได้ ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ยังไม่เคยลองชิมเลยอ่ะ อ่ะเร็วเร็วเร็ว รสชาติเป็นยังไงเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงบอกเพื่อนๆได้ไหม
เหมือนถั่ว
เหมือนถั่วมันมันๆเค็มๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โหแต่ของน้องไอรู้สึกจะชอบมากเลยเนี่ยเต็มปากเลย อืม มันมีรสชีสกับรสดั้งเดิมนะคะก็เอาผสมกันไว้ในจานให้ อร่อยไหม
อร่อย
อ่ะเร็วเร็วเร็วใครจะหมดนะน้องไอจะหมดแล้วเนี่ย ใจเย็นๆครับน้องไอใจเย็นๆรอพี่หยีบ้างสิ ดูพี่หยีพี่หยีเริ่มนำมาแล้วนะคะพี่หยีตามมาติดๆแล้วพี่หยีตามมาแล้ว ขาไม่ต้องกินก็ได้ค่ะลูกเอาแต่ตัวให้หมด โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น ปรากฏว่าผู้ชนะของเราคือน้องไอนะคะ ตบมือให้น้องไอหน่อยค่ะ อันนี้เป็นภารกิจแรกที่น้องไอทำสำเร็จนะครับ เย้ อ่ะเคี้ยวให้หมดปากก่อน เดี๋ยวเราจะได้ลาเพื่อนๆกันค่ะ อันนี้นะคะซองสีเหลืองจะเป็นรสชีสส่วนซองสีขาวนี่จะเป็นรสเกลือรสดั้งเดิม อร่อยทั้งสองรสใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ เห็นไหมเด็กๆก็กินได้ ผู้ใหญ่ก็กินได้ อ่าโอเค อ่าสรุปว่าภารกิจนี้น้องไอเป็นผู้ชนะนะคะอ่า สนุกสนานกันพอแล้ววันนี้ลาเพื่อนๆกันค่ะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปตอนต่อไปนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย